รอพี่มิกแกเล็ก
รถคันไหนอยู่อ่ะพี่
ยังโล่งอยู่หลังบ้านยังโล่งอยู่นะ
ขับแม็กขับแม็ก
โอเคโอเค
ไปไปไป
แตกหนึ่งแถวเวที
ไปแล้วนะ
กลับบ้านดิ
แตกหนึ่งแถวเวทีำลังกลับบ้านกำลังกลับบ้าน
เวลาก
เอากลับเร็ว
เออกูอุ้มเอง
สวยสวย
ลงเป็นไงบ้าง
พี่บ๊อบมันเหลือกี่นาทีอะพี่
แค่มึงกล้าอุ้มมึงก็ได้ใจแล้วเพื่อน
อะไรนะพี่บ๊อบ
ห้านาทีสิบ
ห้านาทีเหรอ
กำลังกลับบ้านกำลังกลับบ้านเข้าบ้านได้ใช่ปะ
ได้ได้ได้เลยเข้าเลยเพื่อน
กลับมาเทรดบ้านก็ได้พี่ผมว่าน่าจะมีคนรอเทรดอยู่
มามามาอุ้มอุ้มแทนกูหน่อยจะ
พี่ถ้าเกิดใครที่จะเข้าบ้านนะครับเข้าเข้าหน้าบ้านได้แล้วก็ ขอออกหลังบ้านหน่อย
ครับผม
มันเข้า
ให้พี่บ๊อบมาพี่บ๊อบอยู่ไหนพี่บ๊อบไม่ไม่เอาบ้านไม่อยากเทรดบ้าน
ต่อฮอแท็ก
ฮอวนอยู่หลังบ้านอ่ะ
โอเคครับลุง
ชายกูจะบอกให้ว่าหลังบ้านอันตรายมากเพราะว่าตำรวจมันชอบดักไอ้เหี้ยมึงต้องไปเช็ค ต้องหาคนไปเช็คก่อนเคยเจอ
เกียร์สองคนสัตว์
สามสี่เราไปแล้ว
เอาวันนี้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมาช่วยหน่อยดิมาช่วยหน่อยดิหลังสอนอหลังสอนอไอ้ท่อระบายน้ำอ่ะตรงมา
ไม่ไหว
ไอ้ทางเหินเขียวนะตรงมานิดนึงเร็ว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 
เออไม่มีลมอยู่แล้วของแบบเนี้ย
จริงเปล่าจริงเปล่า
จริงจริงโอ้
โอเค
ไม่มีไม่มีลมอยู่แล้วไม่มีลมอยู่แล้วควักมาเลยควักไม้มาเลยควักไม้มาเลยควักมาควักมา ไอ้บุ๊กลุมดิบุ๊กลุมลุมลุมไอ้บุ๊ก ต้องก็ได้มั้ง ไอ้แทงแทงแมนแทงแทง
เหี้ยสตัน
นักเลงเว้ยเฮียนักเลงก็ไม่มีหรอกไอ้พอผมพอ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่มีอะไรไม่มี
อย่างเฮียเลยเฮีย
ไม่ได้ลุมนะไม่ได้แทงเลย
เออมึงมึงเอาชีปีไปห่อสิเฮีย
ไม่มีพี่ไม่มี มี
เฮียโดนสตันไอ้สัตว์
ห่อเลยไอ้สัตว์
เฮียไปโดนสตันนะไอ้สัตว์
เฮียเขาบีบเราเอง
พี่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 
เลยเว้ย
ไม่มีไรไม่มีไร
เออไม่มีไรอยู่แล้วไม่มีไร เขาชนเราเว้ยเราจะมองเราจะหลบปั๊บหลุดเมื่อดูหลุด
ไม่ไหวบอกอันนี้ไม่ไหว
แล้วขับแท็ก
ไม่ไหว
ตาม
ไม่ไหว ขึ้นรถไม่ยังไม่ชนไม่ไหว
อ่ะดูอ่ะ ห่างเป็นวา เดี๋ยวสองโค้งหลุดแล้วเนี่ยตรงเนี้ย
เฮียใครบอกลุมใครบอกเอาลุมกูด่าขาดใจกูตีคนละทีใช่ปะ
ก็ลุมยังไงแทงไม่โดน
เออมันต้องลุมแทงอันนี้กูลุมตีคนหนึ่งแทงคนหนึ่งไม่ลุม ไม่เสียวันเลย
เฮียอย่างเฮียเลยสัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขาพยายามขับตามเราอะไอ้เฮีย
ไม่ไหวไม่ไหว
ไอ้สัตว์
หลุดหายมาอยู่มาอยู่
เอ้ยมึงบอกมึงบ๊ายบายด้วยบ๊ายบาย
ได้พี่ได้
เดี๋ยว
กูจะเล่นสนับ
แม่งทำเด็กแม่งไม่ทำเด็กบ้าหมดละ
จริง หลายทีแล้วเนี่ยคนเนี้ยแก
ได้แม่งหลายทีแล้วแม่งหลายทีแล้วไอ้เฮีย
ไม่ไหว
แม่โดนเอ๊ะแม็กก็แม็กเถอะโดนไม้มีดเต็มคาราเบลเลยโอเคเหรอ
ไม่ไหวไม่ไหว
ถ้าหนึ่งหนึ่งอะโดนกูกูบอกแค่นี้แหละหนึ่งหนึ่งอะโดนกูตะกี้เนี่ยกูติดมีดแล้วก็ติดสตันแค่นั้นเอง
ดูเลย
มีดแม่งทิ่มกูหนึ่งจ้วกสตันเลย
อันนี้ซ้อมมาจากไหนพี่
ไอ้เหี้ยไปลงน้ำอ่ะ
สิบเต็มสิบครับน้อง
เย้ถ้าลงน้ำกูจะหา
ซ้อมมาตั้งนานไม่เคยได้ใช้เลย
อันนี้สวยจริงสิบเต็มสิบอะไม่หักอะ ศูนย์จุดหนึ่งอะบัตรอะเมื่อกี้
เอ๊ะเมื่อกี้เฮียนั่นตกน้ำแล้วนะกูบอกให้
จริงพี่มาว่าไม่เห็นพูดเลยอะงงเลยอะตอนเนี้ยโอ้ยเฮียไปไหนแล้ววะ
แม็กไม่ไหวมีที่ตึงจัด
เดี๋ยว meeting มาต้องจับแกแล้วไอ้เหี้ยพาแกขึ้นชกดีกว่า
แม่งบอกยังไงวันนี้ก็ต้องจบจะไปกับสาวเฮียดูมันเลยดูมันเป็นเพราะมันเป็นเลย
จริงไม่ไหวจริง
ต้องท้าแกขึ้นชกแล้ว
กูบอกมันละกูรักน้องบอกใส่ถุงยางด้วยนะ
ดีมากพี่ดีมาก
ที่ที่หลังกูไปขึ้นกับชิโร่ดีกว่าไอ้สัตว์
น่
พี่โหน
ต้องสองสองหน่อยละไอ้เหี้ยไม่อยากให้จบเลยผมพูดตรงๆนะเว้ยไม่อยากให้จบอ่ะพูดเลยไม่อยากให้จบอ่ะแต่แม่งต้องจบอ่ะถ้าไม่จบแม่งมีสิทธิ์แพ้
พูดแค่นี้แหละสัตว์เดี๋ยวอีกเดือนหนึ่งนะสนับกับมาเชเราครบนะอยากงานแก้ต้องมีไอ้เหี้ย
พี่
สัตว์เท่านี่ เจ เค
เอ๊
เดี๋ยวจบนี่ก่อนผมขอเช็คตำรวจก่อนไอ้เหี้ย
จริงไม่ไหว
แม่
ได้มันเด้สัตว์ได้
เมื่อไหร่ตำรวจ
บวกห้าทุกคนกูต้องมีหลังจบเนี่ยเดือนหนึ่ง
ไม่ไหวแล้วข้างอ่ะ
เหี้ยข้างแล้วเด็กเราข้างว่าตำรวจเอาแม่งไอ้เหี้ย
หายทีละ
แม่งสนับบวกห้านี่แอคเนี่ยไอ้ศพฮะเดี๋ยวเจอกูห้าอันไอ้เหี้ยแก๊งกูรอเลยเหี้ยต่อยให้หน้าโยกเลยต่อยให้หน้าโยกเลยฟันเฟินต้องเหลือไอ้เหี้ย
ต่อยต่อยหมัดเดียวก็หลุดแล้วสองซี่เกี่ยวอ่ะไม่มีไม่มีที่เกี่ยวข้าว
จริงเนาะจริง
ของเนี่ยต้องเป็นอย่างนี้แหละ
เออเหี้ยเดี๋ยวให้แม่งรู้สนับเนี่ยเดี๋ยวกูให้แม่งโดนบ้างแค่นั้นเนี่ยลุมต่อย
เออต่อยแม่งอยู่นั่นอ่ะ
กูต่อยให้หัวหลุดเลยจริง
เออ
เดี๋ยวกูจะต่อยจากผมมันหนาๆเป็นผมตีดานนะรู้จักปะ
เนี่ยผมสีขาวเนี่ยเป็นหัวโล้นอ่ะ
ใช่เหี้ยเดี๋ยวเจอมาเชแดงห้าสนับห้าเหี้ยมึงบีบบังคับกูเอง
พี่พี่พี่
เฮ้ย
สวยพี่สวย
ตกน้ำเยอะ
ซ้อมมากูซ้อมมาน้องกูซ้อมมา
นี่คนมันดีจัด
ธรรมดา
เก่งเลยเหี้ย
บอกแล้วถ้าสมัยกูหนุ่มๆอ่ะแม็กก็แม็กเถอะเหี้ยจริง
จริง
ไม่ได้แดกกูหรอก
เย้เซ็งว่ะ
ไอ้แกไอ้แกไหนอ่ะ อ๋อมันมีไอ้แกแม็กอ้ยู่นี่ไงไม่ใช่หรอก
เย เหี้ยตอนแรกคิดว่ากูมาคนเดียวไอ้เหี้ย
ว่าแกไหน
โคตรเหี้ยเลยสัตว์
เอ็มไม่ต้องบ่นไว้น้อง เห็นปะ กูบอกแล้วหัวหน้าเกเกมันสู้หัวหน้าเกเกครับไงวันนี้โดนกูสองศูนย์แค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
จริงพี่ไม่ไหวเห็นอยู่ภาพมันแบบ
คือ ศักดิ์ศรีศักดิ์มึงฟังกู
ภาพมันบรรยายอ่ะ
ศักดิ์ศรีหัวแก๊งแพ้กูแค่นั้น
ไม่แต่หนึ่งหนึ่งเขาโดนผมนะหนึ่งหนึ่งอ่ะเขาโดนผมนะ
แก๊งชนะแต่หัวแก๊งชนะไอ้เหี้ยกูชนะแค่นั้นแหละ โดนกูสองศูนย์โดนกูสองศูนย์
พี่ไม่ไหว ดูทรงก็รู้แล้วเนี่ยอ่านออกเลย
ใช่น้องเอ้ยมึงก็อวดเกินน้อง
ตั้งแต่เริ่มอ่ะเอาจริงๆอ่ะมันดูออก
แม่ง
เย้
แล้วพี่ตั้งแต่แบบการจับไม้ก็จับเลยนะผมนั่งดูอยู่
ใช่จับ จับไม้ยังไม่แน่นนี่เหี้ย
จริงพี่จับไม้แน่นฟอร์มจะตีจับสนับยังจะหลุดมืออยู่เลยใส่ไปนะ
เอ อไอ้เหี้ย กูตีดังโป๊ะเลยเมื่อกี้เห็นปะ
เออบอกแล้วไม่ไหวหรอก
แต่ฟีฟ่าโดนผมห้าศูนย์แค่นั้นแหละ
เดี๋ยวรอบหน้าค้อมเรื่องดีกว่าเหี้ยต่อให้เหี้ย
จริงเอาแบบตีเพิ่งตีมาจากนี่เลยตีมาจากที่ขึ้นเลยขอนบวกศูนย์อ่ะ
เออขอร้อนๆหน่อยนะเหี้ย
จริง
เออทำเด็กกูข้างเดี๋ยวเดี๋ยวมึงรอเลยมึงรอเลยเจอ มาหมัดแดงคือพับไอ้สัตว์ นั่งกันทั้งคืนมึงคอยดูรอบหน้า
จริงพี่ แลกกันไปค่าหนึ่งอ่ะวัดเลยอ่ะวัดเวทอ่ะ พวกเนี้ย ต่อยให้แบบกรามโยกอ่ะจมูกดังหักอ่ะ
เออ
คิ้วบากอ่ะต่อยจนคิ้วบากอ่ะคิ้วแตกอ่ะ
เราเย นี่เอ๊ะเอ๊ะน้องเบาเบาเว้ยไอ้เหี้ย
เออ
สั่นแล้วนะนี่สั่นละนี่สั่นละเหงื่อนี่กูอุ้มมานี่คือแบบเหงื่อเต็มถุงละกลัวละ กูอุ้มไม่สู้กูฉันไฟอย่างเดียวแล้วต่อไปเหี้ย
จริง
ไฟแม่งตีห้าตำรวจปลดค่อยเล่น พวกขี้ ขยัน
ว่างั้นอ่ะพี่
ขยันเอ๋อขยันเอ๋อไอ้เหี้ย
เออไอ้ไว้นี่มันเอ๋อไม่หยุดเลยเดี๋ยวแม่งโดนหน่อย
เออ
ปืนบวกห้าไม่ไม่เคยทำประโยชน์
เออเหี้ยอยากจะลอยกระทงมากๆมีแต่ตังค์ไม่มีสมองไอ้เหี้ย
เหี้ย จริงพี่ จริง
แต่เขาอุ้มผมไม่เหวอเออแค่นั้นแหละ
โง่ชิบหายเรียกเสียเขาสุก
ไอ้เหี้ยแกไปไหนแกชอบนั่งของตลอดเลยนะไอ้เหี้ยพี่มิตร
ไอ้สัตว์
อันนี้เอาเอ๋อปะเนี่ยพี่เนี่ย
อ่ะไอ้เหี้ย
โอ้ถ้าไม่จบก่อนเออชัวร์กูพูดแค่นี้ไอ้เหี้ยเอาจริงไง
ไหวไหว
ไหวอยู่แล้ว
ไม่เห็นสักคันอ่ะไม่เห็นเป็นตะฝุ่นอ่ะ
ไม่ไงเมื่อกี้กูเห็นเป็นครั้งที่แล้วกูเห็นเป็นน้องไงกูเลยปล่อยให้สามสิบวิไอ้เหี้ย
อ๋อ
รอดไงเห็นเป็นน้องไงทำไม่ลงไง
อันนี้ชัวร์แล้วพี่แค่นั้นให้สามสิบปีเองผมเห็นรู้อยู่นิสัยพี่ผมรู้อยู่
เออ เออเออพี่ปล่อยไอ้เหี้ยจริงๆรู้มืออยู่น้องรู้มือ
เออผมรู้อยู่พี่รู้อยู่อันเนี้ยรู้กัน จริงรู้มือพี่รู้มือ
ไอ้เหี้ย
ไอ้กูชอบไอ้คู่นี้ว่ะไอ้เหี้ย
อะไรเข้าใจพี่รู้มือรอบนี้แต่มันรอบนี้มันเล่นไม่ได้แล้วไงรอบเนี้
ปวดหัวเลย
เออ
ยผมรู้อยู่ เสียไม่ได้แล้ว
เขาเรียกว่าอ่อยให้ยิ้มไอ้เหี้ยเดินหน้าเดี๋ยวแทงแม่งหน้าบ้านได้ถามมีอะไรปะอย่างเงี้ย
จริงพี่
เจอกูเลยตัด
ขับชนเรียกกล่องสอบร้อยกล่อง
เออเออกูเรียกแม่งเลย
มาวะ
เออใช่น้องเหี้ย
จริงพี่
แม่งมาแม่งมาเร็วไปหน่อยเฉยๆไอ้แจ็คมันรีบไงแจ็คไม่รีบนี่หน้าโยกทั้งแก๊งกูแค่นี้
จริงพี่สั่นอะตัวสั่นอะ
ไปเจอหนึ่งจุดศูนย์ดีกว่าพัน
พี่
ไปเจอหนึ่งจุดศูนย์ดีกว่ามิด
ไม่มีไรไม่มีไรน้องไม่มี
ไปเจอหนึ่งจุดศูนย์ดีกว่ามิดเอแซบอ่ะ
ไม่มีไรน้อง
มองยังไม่เห็นเลยนะเห็นแต่ท้องฟ้า
เอ้ยมึงเห็นไม้กูป้าเปื้อนเลือดด้วยไอ้เหี้ย
ดีเนี่ยเลือดเต็มตัว
เอ๊ะกูให้โพะเดียวไงกูบอกแล้วไม่ให้เยอะหรอก
นั่งเงียบนอนเงียบเลยอะนอนตาเหลือกอยู่อะผมดูส่งดูเนี่ยดูอยู่เนี่ย
เอ้ยบุกน้องเลยครับพี่ใจเย็นเว้ย
เอ้ยพี่โอเค
เอ้ยใจเย็นเว้ยยังไงเขาก็น้องกูเว้ยอย่าอย่าเยอะอย่าเยอะเว้ยอย่าเยอะเว้ยแต่ก็ไม่เท่าไหร่ไอ้เหี้ยกูเลยไม่เท่าไหร่
เออไม่เท่าไหร่จริงพี่เท่าอกอะ
เออ
เท่าอกนะแต่แต่ยังไม่ถึงไหล่
เออไอ้เหี้ย
ขอพูดได้สัตว์
อุ้ยขอพูดมาพี่พี่
เอ้ยไม่พูดไม่ไม่พูดไม่แข็งไอ้เหี้ยไม่ที่ไม่พูดไม่พูดวันออฟไม่พูด
อ่ะปิดห้านาทีก่อนละกันเผื่อ
เออหัวใจอ่อนเดี๋ยวใจอ่อนแล้วเดี๋ยวหัวใจอ่อนเดี๋ยวหัวใจอ่อนเดี๋ยวค่อยขอใหม่
ห้านาทีนะอุ้มไปก่อนนอนไปก่อนนอนครับนอน
โอ้ยเหี้ยเคสกูก็เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันนะ
เออ
เร็ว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 หลงหลง
เออหลงงงงกินแล้วเข้าเมืองไปแล้วนะเข้าเมืองไปแล้ว
เหี้ยเลย
ช่วยกันใหญ่
เฮ้ยไม่ไหวแล้ว
เว้ยอยู่หลังเว้ยบอกมือหน่อยหลงทางแล้วน่ะ
ถึงวันนี้เราจะแพ้เหี้ยแต่ตามแผนไงเราอ่อยใช่ไหมน้อง
จริงพี่จริงให้แบบว่าให้เขาคิดว่าแบบไม่มีร้ายพวกเนี้ย
เออวันแรกให้เขาคูให้ดูไงแบบว่าเฮ้ยเหี้ยตึงจัดไงเมาไงกูเอาเมาหมัดไงวันที่สองคือแบบเฮ้ยไอ้เหี้ยน้องๆอยากไปนะอยากอยากไปเราทงเฮ้ยให้ให้เขาเว้ยรอบเนี้ยเดี๋ยวรอบหน้านะสนับมานะ
มันช่วงมันช่วงเทศกาลเฉยๆรอบเนี้ย
กูพูดตรง
แบบไม่มีวัดเวทเลยรอบหน้าวัดเวทเลยแลกกันเลย
เออเออเฮียคือพวกของตรง เจ เค วันนี้เนี่ยรอดได้เพราะเรากระทงแค่นั้นแหละผมพูดแค่นั้นเลย
ไปกันไปไงไปตั้งแต่สี่ทุ่มแล้วนะออกกันไปน่ะ
เออ
ปล่อยอุ้มคิวเลยแบบไม่ช่วยคงไม่ช่วยเคสปล่อยอุ้มเลย
รอดได้เพราะกระทงพูดแค่นั้นเฮียไม่งั้นโดนโดนกูยาวๆเหวอเลยนะแบบเหวออะเหวออะ
เมาหมัดอะแบบมึนอะมึนตอนนี้มึนเลยนะมึน
เอ้ยหน้าอืออะ
เขาเป็นคนที่บัฟแล้วกูไม่รู้สึกโกรธแกเลยนะไอ้เหี้ยไอ้สองคนเนี้ย
กลับเข้าสู่หอ
มึงพูดถูกเสมอแค่นั้น
จริงพี่ไม่ไหว
เออไอ้เหี้ยแต่แบบไอ้บ้าเมื่อกี้คือตอนแรกโดนมาเชอยู่นะเว้ยโอ้โหแต่กูว่ามาเชมันจะโกงไปเลยเอาไม้พอโดนเหมือนเดิม
แค่ไม้พอแล้วพี่ไม้เดียวอ่ะ
เออต่อไปไม่เอาไม้ไม้พูแล้วไปกูไม้เลียวไอ้สัตว์ไอ้ตูดแม่งไอ้เหี้ยเก่งนักนี่
เหี้ยแล้วแกกูไปอยู่ไหนวะ
ครบห้าทียังวะพี่เดี๋ยวรอกันมีในใจชัวร์ตรงเนี้ยแต่ไม่กล้าพูดออกมา
ใช่ใช่ในใจในใจอยู่แล้วแบบไอ้เหี้ยพูดยากอะเด็โดนไปสองศูนย์
รอไหมพี่ไม่ไหวไม่ไหววัดเวทมันรู้มือแล้วรู้มือแล้ว
เออนักเลงพี่เดินมาก่อนน้องเอ้ย
จริงพี่เส้นทางนี้มันต้องอีกยาวพี่ไอ้แต่เขาแก่แล้วนี่
นี่นี่ยังดีนะมึงยังโชคดีมีแค่ไม้พูไอ้เหี้ยถ้ามีไม้หน้าสามมึงเรียบร้อยบอกให้
หน้าแหกอ่ะ
เอ๊ะไม่ไหวกูหรอกจริงคือโดนงอมหมากูพูดแค่นี้เลย
เบิร์ดกูอยู่ไหนหมดเฮียเอ้ย
เนี่ยยังไม่เห็นเนี่ยยังไม่เห็นสักแบบสักคันเลยเนี่ยงงวะ
ไม่ไหวไม่ไหวหรอกตามเราไม่ไหวหรอกเนี่ยเออขี่แบบชิวจัด
จริงพี่ขี่หลงลายอ่ะของเมืองอ่ะโดดในวอลหมดกันยังเนี่ยไปหมดยังนี่ไม่แต่พี่เก้าหายไปไหนอีกอะก็หลุดอย่างเดียวหลุดอยู่นั่นน่ะ
แม่งบอกกูพี่เดี๋ยววันนี้ผมหาเคสรัวๆไอ้เหี้ยให้เคสให้เคสกูไล่รัวๆเลยดูดิเหี้ย
เหนื่อยจัดอะ
ไม่ใช่เคสใครเหี้ยไม่ใช่เคสกูเลยดูตรงเอ๊ะแต่มันชิวๆหน่อยเนาะเว้ย
ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยแต่ไม่ได้เฮ้ยทำไง
อ๋อปั๊มนี้มันไม่มีพี่ดูใครมาเติมอยู่แม่งไม่เคยซื้อน้ำมันเลยบ้านใครวะ
เหี้ยจน
ไอ้เหี้ยบ้านนครบาลอยู่ห่างไกลน้ำมันจัด
เดี๋ยวกูบอกเลยรอบหน้าไม่ได้เล่นแม็กก็แม็กเถอะเก่งนักปืนบอกห้าเดี๋ยวเจอมาเจแดงเดี๋ยวมึงเจอมาเดแดงอีกห้าร้องกูบอกให้แล้วงม
เลือดตกกันเป็นน้ำอ่ะ
เหี้ยแล้วทำจริงด้วยนะเหี้ยมาเชแดงกี่ค่า
ปั๊มยาแบบไม่ไม่ขึ้น
ยีดเลยนะ
ไม่ขึ้นอ่ะ
เดี๋ยวกูจะสับนะไอ้ทรงไอ้เซิร์ฟไอ้สับไม่เป็นก้อยเลยไอ้สัตว์
เหี้ยแล้วแกงนี้พูดจริงด้วยเดี๋ยวสัตว์
ไอ้เหี้ย
ทำอะไรกันวะเอ้ยเอเว่น
ความเฟี้ยวไงความเฟี้ยวบอกแล้วกระทงช่วยชีวิตกระทงช่วยชีวิตไอ้เหี้ย
จริงพี่จริงเนี่ยอันนี้คือนอนหลับยาวแล้วไอ้พวกไปเนี่ย
เออเหี้ย
ปล่อยเพื่อนอยู่นี่อ่ะ
เออดูดิแดงบอกเดี๋ยวเดี๋ยวออกเดี๋ยวออกไปลอยกระทงไม่ทันกับพี่ลอยกระทงพ่อไปจากเท้าไอ้เหี้ย
พี่พี่เข้าเลยบ้านเนี่ยรุ่นใหญ่พี่
เหี้ย
นะพี่
เหี้ยแม่งลายลายจัดไอ้เหี้ยแก
เฮ้ยพี่ข้างหลังผมพี่อะไรอะพี่รถรถของมันบ้างพี่อ่ะพี่อ่อยให้มันตามน้อยพี่เดี๋ยวตามไม่ทัน
เฮ้ยกูยกกูยกกูยกอยู่กูยกอยู่กูยกอยู่น้องกูยกอยู่
มาเร็วมาเร็วพี่มาเร็ว
ไปแล้วไปไปโอ้ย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 
พี่พี่มันมันมาแล้วพี่
เอ้ยไม่ทันหรอกนะ
เดี๋ยวรถใครวะโคตรแรงเลยอุ้ยรถใครรถตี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 จ๋าตีจ๋าตีจ๋าช่วยด้วยตีตีเอ้ยเลยตี
พ่อกูไม่มีอะไรกูแค่นี้ขี่ตรงๆไอ้เหี้ยรอดชัวร์
ไหวไหวไม่มี
ขี่ตรงๆไม่มีอะไรไอ้เหี้ย เมื่อกี้กูว่าตีกระบาลพ่อกูไปแล้วนะเมื่อกี้นี่ไอ้บ๊อบรอดอีก
บ๊อบไปได้
ชนกันเองแล้วอันนี้ชนกันเองแล้วหลุดละ
เออหมูไอ้เหี้ย
หลุดละหลุดละ ตามมาคันหนึ่งพี่ตามมาคันหนึ่งรีเซ็ตตัวได้
เอ้ยไม่ทัน
ยาวยาว
ได้แค่มองไอ้เหี้ย
มีจริง
เชี่ยโคตรแรงเลยนะคันเนี้ย
ห่างกันเป็นว่าไม่ถึงหรอกแตกก็ไม่ถึงอ่ะ
กูโดดนอนตั้งแต่อายุสิบสองเอาอะไรเหี้ยอะไรมาทันกูไอ้สัตว์เอ้ย
ห่างกันเป็นว่าพี่ห่างกันเป็นว่ายิงยังไงก็ไม่ถึง
โอ้ยต้องปืน เอ็ม สิบหก อ่ะถึงทันกูกูแค่นี้ไอ้เหี้ยทันกูหรอก
โอ้โหห่างกันสิบโค้งตอนนี้
แต่น้ำมันกูจะหมดแค่นั้น
รอรอบ้านว่างบ้านรอรอทุกคน
สวย
โอเคตำรวจชนกู
ไม่ใช่ตำรวจพี่พวกมันพี่
สวย
โอเคเหี้ยร้อย
พี่พี่
สวย
อันนี้ชนไปก็ไม่ดับดอกต้องรถแข่งยังก็หินน่ะไวเวเนียมอ่ะรถกูน่ะ
สวยยางแตกสวย
อันนี้
สวย
เนี่ยพูดนี่ดูดูบอกแตกหนึ่งไงพอรู้เป็นศพลุงไงไอ้เหี้ยพูดนะพูดเอาผลงานไง
แอคเลยเนี่ยใช่เลย
แอค
ดูเลย
เลย
อันนี้ดูเลยดูเลย
ดูเลย ไม่ไหวกับเราหรอกจริงน้อง
ยิงไม่โดนยิงไม่โดนยิงไม่โดนพี่ยิงไม่โดน
สวยสุดลง
พี่สวยสวยพี่
สวย
พี่พี่พี่
สวย
บุกเว้ย
สวยตี
ไม่ต้องลนไม่ต้องลนไม่ต้องลนโดนแน่ๆไม่ต้องลนโดนแน่
ไม่ไม่โดนเลยไม่โดนเลย
ๆอยู่ล่างลงมาแล้วบ๊อบลงมาแล้วบ๊อบลงมาแล้วบ๊อบ
พี่พี่อย่าทิ้งกันพี่พี่พี่
มองไม่เห็นอะยิงไม่ได้ ลงไปข้างล่างกัน
เอ้า
เอ้า
เอา
อะไรอ่ะ
พี่กูทำอะไรอ่ะ
สองทีตาย
เอ้ยพี่บีไปไหนพี่เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยมาช่วยเพื่อนหน่อย
พี่พีทกู พี่พีทกู พี่พีทกู
เฮ้ยตบมึงกดเคสหน่อยดิไอ้เหี้ยใครวะ
เฮ้ย พี่ไปไหนเอาเอา เฮ้ยเอา พี่ลงแบบยาวเลยเอา ผมได้ไง
เออกลับไปที่เดิมโคตรดีอ่ะ สปิริตจัดไอ้เหี้ย โคตรสปิริตอ่ะ สวย สวยตำรวจสวย ไอ้ที่พี่มิดแกแม่ง ขอบคุณครับหมอใส่บินเลยครับ
ใส่บินแล้วครับ
พี่ช่วยด้วยพี่พี่เออพี่ไปไหนมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตลอตลอเขาตีกันเขาตีกันข้างคอ
อะไรอะไรอะไร อะไรผมใช้หมัดนะ
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับไม่ใช่ครับไม่ทำอะไรครับ
แล้วนะ
ชุบเลยชุบเลยชุบเลย
ผมผมผมไม่ตายผมไม่ตายผมไม่ตาย
โอ้พี่ทำไมทำกันเนี่ย
คนนี้เขาไม่ได้อุ้มนะครับคนนี้เขาไม่ได้อุ้มนะเขาเพิ่งมานั้นหมายถึงเนี่ยไอ้เขาบนเนี่ยเขาบนเนี่ยเขาบนเนี่ย
ผมไม่ได้อุ้มครับผมไม่ได้อุ้ม
ใช่เขาไม่ได้อุ้มเขาไม่ได้อุ้ม
ผมไม่ได้อุ้มผมไม่ได้อุ้มผมไม่ได้อุ้ม ใครจะอุ้มก็อุ้มผมไม่ได้อุ้มโอ้ยยิงผมทำไม
เขาไม่ได้อุ้มเขาไม่ได้อุ้มเขาไม่ได้อุ้ม
มึงเชื่อมึงเชื่อคนง่ายเนาะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสอบสวนอีกทีครับพี่
ไอ้เหี้ยกูทำไงสัตว์
เอาไปหนึ่งแล้วอะ
พี่ครับสรุปสรุปใครอุ้มครับพี่
พี่ไม่ได้อุ้ม
ไม่ใช่ครับ
เขาไม่ได้อุ้มครับแต่ไปเช็ครถเขาได้ครับเราเราไปเช็ครถดิเราไปเช็ครถดิ
ไม่พี่ใส่หมวกอุ้มครับพี่ใส่หมวกอุ้ม
ไปเช็ครถดิไปเช็ครถดิไปเช็ครถเนี่ยเช็ครถอ่ะ
ผมคนขับ อ่าโอเคผมร่วมผมโอเค
พี่โอเค ลุงอุ้มนะพี่
เขาอุ้มนะครับเขาอุ้มนะครับพี่ไม่ใช่ผมไม่ได้อุ้มเลยอย่า
ผมมาลงอุ้ม
ตีรถด้วย
ลงมาลงมา
ตีเป็นอะไรตายอ่ะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ทำไมโดนสองที
กอดเด้งไม่ทัน กอดเด้งไม่ทัน
ไอ้เหี้ยคน
เหี้ยขยันหลุดจัง
คนอะไรสารภาพตัวเองไอ้เหี้ย
เหลือ
ประมาณ
เหลือประมาณสิบ
ไม่ตะกี้เนี่ยไอ้ตี
ประมาณยี่สิบ
คือเขาบอกว่าตอนแรกอะเขาจะกลับจับขับอีกคนหนึ่งใช่ป่ะรู้ไหมแกพี่แกพูดว่าอะไร ผมไม่ได้อุ้มครับผมเป็นคนขับ
ใครที่ไม่ได้อุ้มอ่ะ
ฮัลโหล
ฝากฝากช่วยช่วยช่วยได้หน่อย
โรบินให้หน่อยดิ
แล้วรู้ป่ะไอ้เหี้ยนั่นอะวิ่งหนีโคตรนานอะไอ้เหี้ยพี่มิตรแอบอยู่ในพุ่มอะ
แต่แล้วเราทำได้ป่ะมัน
เออ
ได้
บ้านนาน
เกียนอ่ะ
มันตามจุดเดิม
เกียนอ่ะ
พี่ตีพี่ตี
ช่วยเพื่อนกัน อะไรอะตลอ
ไอ้เหี้ยกามค้างเลยไอ้เหี้ยเจอพวกพี่มิตรอะไอ้สัตว์ ผมไม่ได้อุ้มผมเป็นคนขับ
ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องโทษที
ไอ้กูอาวัน
ยังไงน้ำมันใกล้หมดแล้ว
ยังยัง
ไอ้เหี้ย
รอยึดบ้านอยู่แล้วลุงเดี๋ยวลุงออกด้วยนะครับ
อ๋อได้ได้ครับได้ได้โทษทีเพิ่งมาครับผมโดนอุ้มอยู่
โอเคครับลุง
อ่าตัวหลุดอยู่ปั๊มบนนะ ตัวหลุดอยู่ปั๊มบนนะ
บนปั๊มบนปั๊มบนมีตัวหลุดนะ
สบายอยู่สบายอยู่ น้ำมันเหลือสามสิบเปอร์เซ็นต์ได้อยู่
เข้าบ้านไม่ได้นะ